ไอเดียเจ๋งใช้มอสช่วยฟอกอากาศเข้าถึงธรรมชาติบนโต๊ะทำงาน เราเคยเห็นเครื่องฟอกอากาศกันมาหลายแบบนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการดูดลมเข้าไป ผ่านแผ่นกรอง แล้วก็ดันอากาศบริสุทธิ์ออกมานะครับ แต่ถ้าอยากเพิ่มออกซิเจนในอากาศล่ะจะทำยังไง ตอนนี้นะครับมีบริษัทหนึ่งได้เผยแนวคิดการนำมอสเนี่ยมาใช้เป็นตัวกรองอากาศภายในห้อง ชื่อว่ามอสแอร์ครับ โดยเอามอสเนี่ยใส่ในอุปกรณ์เล็กๆที่มีระบบให้ความชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งมอสนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับหนึ่งเลยช่วยฟอกอากาศ มอสสามารถดูดซับฝุ่นละอองขนาดเล็ก แล้วก็สารพิษในอากาศได้นะครับ ช่วยลดมลพิษทางอากาศ และทำให้อากาศบริสุทธิ์ขึ้น แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มความชื้นได้อีกด้วยครับ ภายในอุปกรณ์นะครับจะมีไฟที่จำลองแสงอาทิตย์ เพื่อให้พืชเนี่ยได้สังเคราะห์แสงนะครับ พร้อมดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และคายออกซิเจนออกมา มอสแอร์เนี่ยจะมีระบบการทำงานอยู่ 2 แบบคือ humidifier นะครับละอองน้ำเนี่ยจะถูกพ่นขึ้นไปในอากาศทำให้ห้องชุ่มชื้นครับ อีกโหมดก็คือโหมด terrarium ครับ จะมีการปิดรูพ่นอากาศ เพื่อให้ละอองน้ำเนี่ยถูกส่งไปเลี้ยงมอสครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับน้อง จากนั้นเนี่ยแรงดันอากาศจะถูกดันออกสู่ช่องด้านล่าง เพื่อเอาออกซิเจนบริสุทธิ์ออกมาครับ การเปลี่ยนโหมดเนี่ยทำได้ง่ายด้วยการกลิ้งลูกบอลแม่เหล็กด้านบนนะครับ คือกลิ้งไปปิดรูเนี่ยเพื่อใช้งานโหมด terrarium แล้วก็กลิ้งออกจากรูนะครับเพื่อให้ทำงานในโหมด humidifier นะครับเจ๋งไม่ใช่เล่นเลย